อืม เป็นเรื่องงามอย่างเรียนจริงวันอาทิตย์วันนี้พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนแล้วแล้วสินะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกผม Gamegak นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมนี่ครับ ตรงนี้นะครับ Point Blank นั่นเอง โอเค ไปหาห้องเล่นกันดีกว่า แล้วก็เช่นเคยนะครับผม ไม่ขายดีนะครับ ก่อนดูก็อย่าลืมกด Like Subscribe นะครับผม มันใช้ได้ด้วยเหรอวะ ไม่ขายนะครับ ขอย้ำอีกทีว่าไม่ขายนะครับผม เพราะมันไม่ใช่ไอดีผมนั่นเอง แล้วเพื่อนก็บอกว่ายังไม่ขายครับ เก็บไว้เล่นเพราะมันหาไม่ได้แล้วปืนนี้นะครับ Barrett อย่านะ อย่าไปหาซื้อโค้ดนะ โดนโกงนะ บอกไว้ก่อนนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะโดนโกงแน่นอนซื้อโค้ด Barrett นะครับ เพราะว่ามัน จี เอ็ม เขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับผม ปืนมันเกรียนไง นัดเดียวตายนะ โอเค เดี๋ยวหาห้องหาห้อง snipe กัน แล้วเจอกันในห้องครับผม โอเค เจอห้องแล้ว ยังไม่ได้ซื้อไอเทมสับไวเลยนะครับ เพราะมันต้องมาลองหน่อยก่อนนะ แบบ เดี๋ยวมัน lag บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ไม่คุ้นหน่อย แล้วถ้าอยากได้ Barrett ก็ตอนนั้นมันเห็นมีกล่องเปิดปะเนี่ยเปิดกล่องเนี่ยได้ได้ครับ แต่มันมีโอกาสถาวรไหมก็มีนะครับ แต่ว่ายากมากนะฮะ มีปะวะ มีถาวรปะไม่น่ามีถาวรมั้งน่าสุดน่าสามร้อยสิบห้าวัน อะไรประมาณนี้ครับ โอเค แล้วผมก็จะขอบอกอย่างนะครับว่าอ้าวพี่มีสองช่องเหรอทำสองช่องเหรอ ใช่ครับผม ช่องนี้ผมพี่ว่าจะไว้ลง พี บี นะครับ อีกช่องหนึ่งก็ลงเรื่อยเปื่อย ลงแบบเกมแบบทุกประเภททุกแนว อันนี้ก็อาจจะ Infest บ้าง พี บี บ้างสลับกันไปสองอันนะครับ สองเกมนี้ นะครับผม โอเค มาเล่นกันดีกว่า บ่นมาเยอะละ ไม่ขายนะครับ ขอย้ำและย้ำอีก ถ้าขายเดี๋ยวพี่ประกาศเอง ถ้าเพื่อนอยากขาย เอาละ หยุดวันแม่ไปนานเนี่ยไม่ได้แตะ พี บี สวัสดี เนี่ยครับ ปืนมันโกงครับไง ปืนมันโกงครับ มันเลยไม่ มันเลยเอาออก ถ้าสมมติลบลบปืนไปก็ ผู้เล่นโวยเลยครับ โค้ดหนึ่งเนี่ย โอ้โห กว่าจะต่อแถวซื้อได้นะ เล่นมีดกันทำไมวะ มันมีการแบบปุ๊บปุ๊บสะบัดเมาส์นิดนึงนิดนึง เอาละ โอ้โห สิบเอ็ดหนึ่ง ตายไปดิ โอ้ โทษทีพอดีไม่ต้องสับไวหรอกนะ บาเลตไม่ต้องสับไวหรอกครับ ยิงนี้ก็โดน นี่ ถามว่าทำไมชอบเล่นสไนพี่ มันปืนสไนให้เล่นนะ ใครอยากให้ยืมไอดีไหมล่ะ <laughs> อยากให้ยืมก็ทักเพจ Gamegakgak มานะ มีอยู่เพจเดียวครับ จะทิ้งลิงก์ไว้นี่นะ ห้ามไป search เพจอื่นนะ แล้วก็เปลี่ยนโลโก้ช่องแล้วนะครับ ตกใจ อะไรวะ อ๋อ ตกใจหมด เห็นนานละ เห็นนานละ อุ้ยที่หนึ่งแม่งฆ่าสิบสี่เลยเหรอวะ นี่ไงวะ โหดเหรอวะ แล้วจะมาอันนี้อะไรวะ เฮ้ย อยู่เฉยดิ แม่งสร้างความรำคาญกับทีมจริงๆ ฆ่าได้ทั้งหมดอีกสิบห้าตัวนะครับ แล้วผมก็ต้องตาย เพราะไม่มีปืน ถ้าเล่นปืนอื่นถนัดไหมเลย นั่นสินะ เล่นปืนอื่นจะถนัดไหมวะ เฮ้ย โดนแน่วะ เฮ้ย อันนั้นไม่รู้จะโดนจริงนะ ที่หนึ่งแม่ง โอ้ย ยังก็ เฮ้ย จะบังดิ อู้ อู้ สิบนัด สุดท้าย ฆ่าได้ทั้งหมดยี่สิบสามตัวถ้ายิงโดนทุกนัดนะ ไม่ทุกนัดก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ หายไปละสอง โอ้ยอย่ายืนบังอะไรกันนะ เฮ้ยเป็นซิงชาร์จนี่แหละ อีกสองนัด เออเออโอ้ใจเย็นใจเย็น นัดสุดท้าย กระสุนปิดวิญญาณ หมดแล้ว ไป เราไปฆ่าดีกว่าฮะ ถึงจะได้สิบเจ็ดตัว น้อยกว่าที่หนึ่งตัวหนึ่งโอเค มา บุกแม่งงี้แหละ อ้าว อู้เละตาย <laughs> กระสุนปืนหมดครับ comeback ทั้งทีต้องขอดีๆหน่อยแล้วกัน นี่พัสซิงช็อต ฮอตคิลเลอร์ว่ะ อยากได้ที่หนึ่งโว้ย ใครอยากวัดก็มา ไม่ได้ว่าอะไร ที่หนึ่งแล้วเว้ย เจอสองทางว่ะต้องเคลียร์ทางหนึ่งให้เสร็จก่อนทางหนึ่งตายแล้ว มีโอกาสฆ่ายี่สิบตัว เฮ้ยใจเย็นเพื่อนตายเปล่าไม่ตายเนาะ อะไรวะเนี่ย อ่ะ อ่ะเดินมาวางระเบิดเอ้ยไอ้ที่หนึ่งใจเย็นดิวะ โหดสัตว์บอกเลยว่าที่หนึ่งแม่งโหด โอ้ ตาย เฮ้ยทีมันแม่งฮึกเหิมฮึกเหิม เราจะยอมแพ้เงี้ยนะเหรอ ไม่ยอมหรอก เฮ้ยติด อ่าเกือบตายแล้วเมื่อกี้ ดีนะก้มอุ้ย โอ้ โปรโมทช่องก่อน อ๋อ ซับ ซับ S U B แปลว่าอะไรวะทำไมมันถึงซักเหรอ ซับเว้ยไม่ใช่ซัก ฉันเห็นแก มันต้องมาวิ่งเก็บปืน อันนี้ก็อีกคนหนึ่งแม่งมาเบียดเบียดแล้ว โอ้เอ้า จะบอกว่าไม่รู้เลยว่ามันมานะ มาจากไงวะ Where are you ไปอยู่ไหนกันเนาะ ตายอันนั้นตาย ขยับมานิดนึงสิ อ้าวไม่ตาย ยิงไม่โดนเลยวะ ที่หนึ่งมันโหดเหรอวะทีมเรา บอกเลยว่าที่หนึ่งทีมเรานี่สุดยอดครับ เก่งมาก อันนี้อีกคนหนึ่ง อีกนี่ เยอะเยอะ ไนท์แมร์แปลว่าฝันร้ายนะครับผม หลบหลบจะตายนะ ไหนวะ อืม อืมตายไปด้วยกันเลยล่ะ โอ้ ขอที่หนึ่งเหอะ โผล่มาสิ ยิงโมโมซัวๆไม่ได้เออ I am number one เถอะนะ อีกสี่ตัวที่หนึ่งหยุดฆ่าเถอะขอร้อง ขอใช้สมาธิแป๊บนึงต้องแซงที่หนึ่ง ขอสมาธิขอสมาธิ I am number one I am number one เฮ้ย number one ด้วยหรือเปล่า I am number one อย่าฆ่าฉัน โอ้ย reload อยู่ ขอที่หนึ่งขอที่หนึ่งขอที่หนึ่ง ไม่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 ขอปิดขอปิด เฮ้ยที่หนึ่งตายแล้วเว้ย เอามาเอามาตัวสุดท้ายแล้ว โอ้ย ช่างแม่งเลยอย่างนะกูที่หนึ่ง อ๋อดีใจกลับไปได้ที่หนึ่งแล้วเว้ย อ๋อ I am number one โทษโทษ ซ่อมปืนก่อน นี่ก็สั้นๆนะฮะอยากรู้กดไลค์ subscribe ไว้เลย โอเคเสียงเปลี่ยนบอกแล้วนะเพราะอะไร มาแค่ต่อกันแรกจบนะโอเคสำหรับ PB ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ครับตื่นเต้นมากนึกว่าจะไม่ได้ที่หนึ่งโอเคบ๊ายบายไปละ